เล่าเรื่อง สมบัติของผี นานมาแล้ว มีหมู่บ้านเล็กๆ ตั้งอยู่ในป่าลึก ชาวบ้านในหมู่บ้าน ต่างเล่าขานถึงตำนานว่า สมบัติของผีเจ้าป่าเจ้าเขา ที่ฝังอยู่ภายในถ้ำลึก แห่งหนึ่งในป่า สมบัตินั้นว่ากันว่า มีทองคำมากมาย เพชรนิลจินดา และเครื่องประดับ มีค่าต่างๆมากมาย นับไม่ถ้วน ถ้าผู้ใดได้ครอบครอง จะกลายเป็นมหาเศรษฐี มีชายหนุ่ม คนหนึ่งชื่อเอก อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน เขาเป็นคนที่ใฝ่ฝัน อยากได้สมบัติของผี เจ้าป่ามาครอบครอง เขาจึงตัดสินใจ ออกตามหาสมบัตินั้น เอกเดินทางเข้าไปในป่าลึก จนกระทั่งมาถึงถ้ำที่ชาวบ้านเล่าขานกัน เขาเข้าไปสำรวจภายในถ้ำ พบว่าถ้ำนั้น มืดมิดและเต็มไปด้วย ความอันตราย เอกต้องเดินลัดเลาะไป ตามทางเดินแคบๆ ท่ามกลางความมืดมิด จนกระทั่งมาถึงห้องโถง กลางถ้ำ ภายในห้องโถง กลางถ้ำ เอกพบกับสมบัติของผี เจ้าป่าตามที่ชาวบ้านเล่าขานกัน เขาเห็นกองทองคำ เพชรนิลจินดา และเครื่องประดับที่มีค่าต่างๆ มากมาย กองอยู่เต็มไปหมด เขารู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เขารีบเข้าไปเก็บสมบัติเหล่านั้นใส่ถุงทันที ทันใดนั้น เอกก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนดังมาจากด้านหลัง เขาหันกลับไปมอง ก็พบกับผีเจ้าป่ายืนอยู่ตรงนั้น ผีเจ้าป่ามีรูปร่างสูงใหญ่ ดวงตาสีแดง และน่ากลัวเป็นอย่างมาก ผีเจ้าป่าถาม แกกล้ามาขโมยสมบัติของฉันงั้นเหรอ เอกตกใจมาก เขาไม่รู้จะพูดอะไร เขาทำได้เพียงยืนนิ่ง อยู่อย่างนั้น ผีเจ้าป่าพูดต่อ แกต้องชดใช้กับสิ่งที่แกทำ ผีเจ้าป่า ใช้มือตบไปที่หน้าอกของเอก ทันใดนั้น เอกก็รู้สึกเหมือนถูก กระแสไฟฟ้าช็อต จนล้มลงกับพื้น เขารู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมาก เอกพยายามลุกขึ้น แต่เขาก็ไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ เขารู้สึกหมดแรงและอ่อนล้า เอกรู้ตัวว่าเขาไม่รอดแน่ เอกพูด ขอโทษครับ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ผีเจ้าป่าพูด ขอโทษอะไร แกก็รู้อยู่แล้วว่า สมบัติของฉันเป็นของใคร เอกพูดอีกครั้ง ผมขอโทษจริงๆครับ ผีเจ้าป่าเงียบไป สักพักหนึ่ง ก่อนจะพูดว่า เอาล่ะ ฉันจะยอมให้แกมีชีวิตอยู่ แต่แกต้องสัญญาว่า จะไม่มายุ่งกับสมบัติของฉันอีก เอกพยักหน้ารับ ผีเจ้าป่าถามย้ำ แกสัญญาแล้วนะ เอกตอบ สัญญาครับ ผีเจ้าป่าพยักหน้า ก่อนจะหายวับไป เอกรู้สึกโล่งใจ เป็นอย่างมาก เขารีบลุกขึ้นจากพื้น และวิ่งออกจากถ้ำ เขารีบเดินทางกลับบ้าน โดยเร็วที่สุด เมื่อเอกกลับมาถึงหมู่บ้าน เขาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น ให้ชาวบ้านฟัง ชาวบ้านต่างพากันตกใจ และเตือนเอก ไม่ให้ไปยุ่งกับสมบัติของผีเจ้าป่าอีก เอกก็รับปากว่าจะไม่ไปยุ่งอีก เอกได้เรียนรู้บทเรียน ครั้งสำคัญ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขารู้ว่าความโลภนำพาไปสู่ความหายนะ เขาจึงตั้งใจที่จะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และรู้จักพอตั้งแต่นั้นมา สมบัติของผีเจ้าป่ายังคงฝังอยู่ในถ้ำลึกแห่งนั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่า สมบัติเหล่านั้นจะยังคงอยู่ไปอีกนานแค่ไหน แต่ตำนานของสมบัติของผีเจ้าป่า ก็ยังคงเป็นที่เล่าขาน สืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้